ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ พาพี่พาน้องมาชม สองฝั่งโขงนะครับสองฝั่งโขง จังหวัดนครพนมนะครับชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ บรรยากาศสองฝั่งโขงช่วงเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เสียแต่ว่า หาหม้องจอดรถบ่ได้พี่น้อง บ่รู้ว่าเขาเจ้ามีงานนะครับ หลังจากเยี่ยมยามทีมงานแล้วเมื่อวานเนี่ย ค่ำๆนะครับ ก็เลยหาที่พัก ที่พักเรียบร้อยแล้ว ที่พักก็หายากพี่น้องเต็มเบิดเมื่อคืนนี่แถวนี้ นะครับบ่ได้จองล่วงหน้านะครับ ว่ามันเขาเจ้าบ่มีงานมีการอิหยัง นะครับ ตอนเช้าเข้ามาเนี่ยถนนก็ปิดนะครับ ถนนก็ปิด แล่นวนอยู่ตั้งว่า หลายรอบนะครับเพื่อสิหาหม้องจอดได้ หาหม้องจอดได้แล้วก็ ย่างนะครับย่างจนขาลากย่างตั้งไกลนะครับ ก็มาพ้อนี่แหละมาพ้อเขาเจ้ากำลังทำพิธีบวงสรวงพญา ศรีสัตตนาคราชนะครับ เขาเจ้าจัดงานจั่งซี้อยู่หลายอยู่หลายมื้ออยู่ นะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายรถทัวร์รถบัสรถ ตู้รถส่วนตัวนะครับโอ้ยหลายพี่น้อง ลงเรือลงแพเต็มนะครับ
ใช่โขง
จักคนไทยจัก
อืมอันนี้คือตอม่อ
คนต่างชาตินะครับ หลาย
ตอม่อได้คุณตอม่อตอม่อ
นะครับ เป็นคณะทัวร์เขาเจ้าหลาย นะครับ มาแบบมั่วๆนะครับ
การค้ามนุษย์
มาแบบบ่รู้ว่าเขาเจ้ามีการมีงาน
ตอนเขาเมือง
นะครับ ก็เลย ฉุกละหุกจักหน่อยพี่น้อง
เรือข้ามฟาก
แต่บรรยากาศ ฝั่งโขงเราก็สวยงามพี่น้องเลี้ยวไปทางพู้นโอ้ ภูเขาเนาะครับ สลับซับซ้อน เบิ่งเอานะครับ สวยงามนะครับ โดนๆมาเที่ยหนึ่งนะครับ นครพนม บรรยากาศก็ยังดีคือเก่านะครับ สวยงามคือเก่า นะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลาย เอ้า มาเดินชมสองฝั่งโขงนำกันพี่น้อง ว่า มันสิสวยงามขนาดใด
ผีตาโขนก็มีผีโผน อืม เขาเบิ่นผีตาโขนเอิ้นผีโผนทั้งนี้ ผีโผนนั่น ชาวผู้ไทยบ้านอุ้มเมาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ยินดีต้อนรับญาติโยมจากวัดธรรมมงคล
ผีโผน อืม เอา
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
คือผีบรรพบุรุษ ที่มีความเก่งกาจสามารถผาดโผน
วันนี้ทุกท่านมีบุญนะที่นั่งข้างล่างมาจากไหนกันครับผม
คอยคุ้มครองป้องกันภัยแก่ลูก
กรุงเทพนะฮะ
เหล่าลูกหลานโดยเฉพาะ
นี่ถ้าผมเกิดให้เมียผมไปเกิดอยู่กรุงเทพมันจะทันผมไหม
ยามออกศึกสงคราม ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยต่อข้าศึกศัตรู
ทำไมสวยจังกรุงเทพ นี่ก็สวยนะเนี่ย ครับผม
อืม
ครับผม อุบลมีใครจะร่วมเดินทางไหมฮะ
อยู่ไสก็อยู่
ใครก็รีบมาครับเรือจะออกแล้วจ้ะ
ไสก็ผีตาโขน
มามามา
หมดเลยเนาะ ด้านซ้ายเนาะ
สุพรรณบุรี
ผีตาโขนอยู่นี่
วันนี้ญาติมาร่วมเดินทางด้วยสองคนครับบน
ผีโผน
มาเด้ออุบลอุบล บ่ ชั่วโมงเครื่องบ่เกินนี่หรอก อันนี้ท่านครูสมาธิ สาขาหนึ่งสองสามนครพนมครับท่านดรกัญญาพัฒน์ อดีตปลัดหญิงแกร่งแห่งเทศบาลเมืองนครพนมคนออกแบบเรือ
ครับก็มาย่างเลาะ ริมโขงนำกันพี่น้อง ชมบรรยากาศนะครับแม่น้ำโขง ฝั่งโขงกว้างๆเลี้ยวไป ทางฝั่งลาวเพิ่นพุ่น นะครับภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ นี่ก็คนหาปลานะครับหรือเบิ่งคือสิบ่หมานดอก พายจำเอาจำเอาอยู่นะครับบ่เห็นดึงปลาขึ้นจักตัว หม้องนี้ก็คือหม้องเรือข้ามฟากนะครับข้ามฟากข้ามไปพุ่นน่ะทางประเทศ ลาวนะครับฝั่งลาว เขาเจ้าซุมพี่ซุมน้องเขาเจ้า มาเฮ็ดงานซื้อสิ่งซื้อของก็สิน่าสิกลับบ้านนั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็ได้แต่เหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ นะครับว่า ภูเขาบ้านเขามันสวยงามอีหลีนะครับน่าไปท่องเที่ยวอยู่ นะครับถ้ามีโอกาสก็สิข้ามไปจัก มื้อสองมื้ออยู่ นะครับ
เขา
ปลาชาววังนะ
<coughs> แต่ยังบ่ฮอดไสมึง
พระย้อแต่ว่าอยู่วังครับวังยาง อำเภอที่ไกลที่สุดของนครพนม อาจารย์นะครับใครขึ้นชั้นสองใครจะใส่ชูชีพก็หยิบขึ้นไปนะถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรคนมีบุญเนี่ย อ่าไม่ต้องใส่ก็ได้ครับอากาศกำลังดีร้อน นะครับห้องน้ำอยู่ท้ายเรือนะขวดหนักขวดเบาเข้าได้ หยิบหยิบได้เลยหยิบได้เลยนะครับชูชีพนะ นิมนต์ครับพระคุณเจ้ากราบนิมนต์ครับ ท่านเจ้าคุณ
พญานาคพ่นน้ำพี่น้อง
ท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระธรรมปัญญานะครับ ที่โรดม เพราะฉะนั้นญาติโยมอย่าให้น้ำบ้านเรือนคุณเป็นหัวชาอย่าลืมว่าพระคุณเจ้ารูปงามเป็นคนยโสธร ท่านดรเจริญศรีใช่ไหมครับผู้ผู้ผู้หญิงครับเสื้อชูชีพหยิบอยู่ตรงนี้นะครับอันนั้นเสื้อเด็กนะครับอยู่กอง อ้อยๆอยู่นะ เสื้อคนโตอยู่เหมือนรถทัวร์ครับถึงแม้ดูหุ่นนะ ระวังศีรษะชนเรือครับคารวะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
อยู่กันมา ผมแต่ว่าคนโทรประสานผมเนี่ยผมฟังในเสียงโทรศัพท์แก่แก่แล้วคุณคุณคุณวันเพ็ญหรือคุณอะไรเนี่ย อาจารย์เอ๋นะ เจ้าเจ้าสำนักทัวร์ แต่ผมฟังในโทรศัพท์นะผมโทรตามบ่อยๆก็คิดว่าไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นแล้วผมว่า